สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 24 สิงหาคม 2566 แม่กลับมาจาก
ให้ดูให้ดู
เดี๋ยว
เซเว่นแล้ว แวะซื้อของกินที่ร้าน
เดี๋ยว
ใกล้ๆบ้านมาด้วย
คิดค่าขนมให้ผมด้วย
โอ้โห
ถุงที่ 10
40
ซื้อมาเยอะเลย ซื้อของมาเยอะเลย
นี่ข้าวเหนียว
โอ้โห ไหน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 หมูปิ้งหมูปิ้งหนู
หืม
หมูปิ้งหนูอยู่ไหนนะโอ้ นี่ ของตากล้อง ของตากล้องหมูปิ้ง
อะไร
หมูปิ้ง
หมูปิ้ง <laughs> แม่ซื้อมาให้ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวคิดเงินไปเลย้
โอ ซื้อหนม
เดี๋ยวคิดเงินค่าขนมปิ้ง
อันนี้มันไอ้นี่ อันนี้มันไส้สับปะรด
เดี๋ยวคิดเงินไปเลย
ก็ซื้อไว้พ่อไง
เออพ่อกินได้เหรอ
ไม่รู้อะ
อ๋อ เดี๋ยวพ่อบอกเดี๋ยวคิดตังค์ให้แม่ด้วย คิดตังค่าอะไรบ้าง
หม
มีปูอัดด้วยนะ
ู
แม่ซื้อปูอัดมาด้วยนะ
ปูอัดสองอัน
ขนม2 ถุง40
พ่อกำลังจะกินข้าวมื้อเช้านะคะ แม่กลับมาจากตลาดพอดี ใกล้ๆบ้านนี่เอง อุ้ยมีข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วย มีขนมจีบ อู้ นี่ จีบ จีบอะไร จีบกุ้ง ตอนแรกว่าจะทอดปลาหมึกกันเนี่ย <laughs> ตอนแรกว่าจะทอดปลาหมึกเอาไปเก็บกัน
เอาเก็บไข่ไว้เอา
เดี๋ยวทอดไปด้วย
ไข่นี่ยังไม่กิน
วางตรงนี้เลย
ไข่ตู้เย็น มีไข่ 10 ฟอง
คิดค่ากล้วย เดี๋ยวคิดค่ากล้วยด้วย
เดี๋ยวเก็บไข่ก่อน
กล้วยแพงตอนเนี้ย ไปซื้อตลาดออมสินนะกล้วย <laughs> กล้วยแพงซื้อตลาดออมสิน จ้างเขาเข็นได้
ของพ่อเข้าเว็บ
ว่ายไข่ปลา
หมกไข่ปลา
เข้าไป ไข่ปลาเข้าไป
พ่อกล้วยพ่อตำกล้วย
ค่ากล้วย
พ่อกำลังตำกล้วย
ค่าขนม ข้าวหมูไม่หมด หมูนี่มันขายเท่าไหร่
หมูนะ
อืม
หืม
หมูทอดหมูปิ้งอะไร
หมูปิ้ง มันก็ขายตรงที่เดี๋ยวนี้มันมาขายรวมกับไอ้นี่ ขนมจีบ ขายรวมขนมจีบ
นี่เดี๋ยวเข้าตู้เย็นแม่ซื้อปูอัดมาให้พ่อด้วยนะ2 แพ็ค
หมูปิ้งเยอะ
อันนี้จะเก็บ
หมูปิ้งเลย
แพ็คละ 39
ขนมเยอะขนมเอาขนมเยอะ
เนี่ย
เออเอาขนมเยอะ
ขนมไว้นี่ก่อน
อืมใส่ถุง
ได้ทุกอย่างที่สั่ง
ไปร้านเจนิดนี่จบเลยใช่ไหม
อืม แต่ไม่ได้สั่งไข่ไม่ได้สั่งไอ้นี่ ลูกชิ้น
รสชาติไข่เยอะ
น้ำจีบเนี่ยเข้าตู้เย็นไหมเข้าช่องฟิตไหม
ใช่ใช่
เข้าฟิตก่อนนะ
อืม
เราจะกินข้าว
อืม กินของใหม่ก่อน
อุ้ยมันมีแต้มด้วยเหรอสแตมป์ด้วย
อืม อืม
ฮะ
มี
สแตมป์เซเว่น
มีสแตมป์เลย
อะไรมา อะไร
สแตมป์เซเว่นเอาไว้ตรงโต๊ะเนี่ย